This is Off-Road Traffic.
สนับสนุนโดย Mazda AutoJam Thailand dot com Auto Weekend
กลับมาสู่ช่วงเบรกที่ ห้า นะครับ เบรกสุดท้ายของรายการ Off Road Trophy Weekend
ครับ
คุณตูนครับคุณผู้ชมครับ เบรกนี้นะอย่างที่เรียนไป ผมมีเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นข่าวสาร เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวในแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์นะรถเปิดตัวใหม่ที่น่าสนใจนะจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ
Mazda เผยตัวเลขยอดขาย ซี เอ็กซ์ สามสิบ Crossover เอส ยู วี ในประเทศไทย ตั้งแต่เปิดตัวช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนปัจจุบัน มียอดขายสะสมกว่า หนึ่งหมื่น คัน ภายใต้การออกแบบ Kodo Design Generation ใหม่ ทำให้รถรุ่นนี้คว้ารางวัลอันทรงเกียรติมากมายจากทั่วโลก อาทิ รางวัล Golden Steering Wheel Award สองพันสิบเก้า ประเภท Compact เอส ยู วี จากประเทศเยอรมนี รวมถึงเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเพียงหนึ่งเดียว ที่เข้ารอบสามคันสุดท้าย เพื่อชิงรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมของโลก Top ทรี World Car of the Year สองพันยี่สิบ และ World Car Design of the Year ในปีเดียวกัน รวมถึงการคว้ารางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ Thailand Car of the Year สองพันยี่สิบ ซึ่งรางวัลการันตีนี้แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบในทุกด้านของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ Crossover เอส ยู วี สมบูรณ์แบบในราคาเริ่มต้นไม่ถึงล้าน Isuzu ได้รับรางวัลเกียรติยศแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งในใจผู้บริโภค ในหมวดรถปิกอัพ Number One Brand Thailand สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นผลจากการสำรวจความคิดเห็นจากผู้บริโภคทั่วประเทศ โดยนิตยสาร Marketeer และ Marketeer Online ร่วมกับสถาบันวิจัยการตลาดชั้นนำระดับโลก และระดับประเทศ สอง แห่งคือ Cadence International Thailand และบริษัท Marketing Move จำกัด โดยศาสตราจารย์วิทยวัฒน์รุ่งเรืองผลเป็นผู้ควบคุมโครงการวิจัย มูลนิธิวิเชียรปราณีเผอิญโชค และกลุ่มบริษัทไทยรุ่งยูเนียนคาร์จำกัดมหาชน นำโดยคุณศักดิ์ชัยคมกฤษที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยรุ่งยูเนียนคาร์จำกัดมหาชน มอบรถยนต์กระบะจำนวนสองคัน ให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โดยมีรองผู้อำนวยการและตัวแทนบุคลากรโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เป็นตัวแทนรับมอบ เพื่อใช้รับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และใช้ขนสิ่งของที่จำเป็นช่วยเหลือผู้ป่วยนอกสถานที่เป็นการเร่งด่วน อีกทั้งยังได้นำอาหารและของหวาน มอบให้เป็นกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ เพื่อร่วมส่งพลังและเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในการร่วมฝ่าฟัน และผ่านพ้นสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันอย่างปลอดภัย เอ็ม จี บุกตลาดรถซับคอมแพคด้วยการเปิดตัว All New เอ็ม จี ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจเนเรชันที่ สอง ที่ปรับรูปลักษณ์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น กับตัวถังซีดาน สี่ ประตูสไตล์คูเป้ เอ็ม จี ห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบเบนซิน สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังลงสู่ล้อหน้าด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แปด สปีด และฟังก์ชันที่โดดเด่นภายในห้องโดยสาร ทั้งเบาะคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง หลังคาซันรูฟ หน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว พร้อมปุ่ม Push Start โดยในรุ่นท็อปยังมีระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart พร้อม Digital Key ที่สามารถใช้งานรถผ่านกุญแจดิจิตอล สามารถสั่งการเปิดปิดและสตาร์ทรถยนต์ รวมถึงการส่งกุญแจดิจิตอลให้กับผู้อื่นเพื่อใช้งานรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้ รวมไปถึงระบบช่วยในการขับขี่ และระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานยุโรป สำหรับ เอ็ม จี ห้า แบ่งการทำตลาดเป็น สาม รุ่นย่อยคือ C D และ X ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมจัดจำหน่ายและเปิดให้ทดลองขับแล้ว วันนี้ที่โชว์รูม เอ็ม จี กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ Mercedes-Benz เอ จี เปิดเผยถึงยุทธศาสตร์รถพลังงานไฟฟ้า อี วี ระดับโลกฉบับใหม่ โดยตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือ คศ สองพันสามสิบ Mercedes-Benz จะขายแต่รถยนต์ไฟฟ้า อี วี เท่านั้น อันสอดคล้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์ในยุโรปและเยอรมนี โดยหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Mercedes-Benz จะหยุดการพัฒนารถแพลตฟอร์มเครื่องยนต์สันดาปภายใน และตั้งแต่ปีดังกล่าวจะมี อี วี เป็นทางเลือกแทรกอยู่ในทุกโมเดลหลัก สำหรับประเทศไทย Mercedes-Benz มีการลงทุนร่วมกับธนบุรีประกอบรถยนต์ เพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในไทย ที่โรงงานสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อรองรับทั้งรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดและ อี วี ที่เตรียมขึ้นลายประกอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคาดว่า อี วี รุ่นแรกที่ Mercedes-Benz จะขึ้นลายประกอบและทำตลาดในไทยคือ อี คิว เอส หรือ S-Class เวอร์ชันขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริดจสโตนประเทศไทย สานต่อพันธกิจของกลุ่มบริษัทบริดจสโตนทั่วโลก ในฐานะผู้สนับสนุนหลักการแข่งขันโอลิมปิก และพาราลิมปิกระดับโลกอย่างเป็นทางการ พร้อมเชิญชวนคนไทย ร่วมติดตามการแข่งขันของ สี่ พนักงาน และนักกีฬาทีมบริดจสโตนประเทศไทย ดีกรีนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทย สู่เส้นทางการพิชิตฝันครั้งสำคัญในพาราลิมปิกเกมโตเกียว สองพันยี่สิบ ณ กรุงโตเกียว ความร่วมมือครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกระหว่างบริษัทบริดจสโตนคอร์ปอเรชั่น และคณะกรรมการโอลิมปิกสากล สู่การขยายพันธสัญญา สนับสนุนการจัดการแข่งขันโอลิมปิกยาวนานต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด และการเป็นผู้สนับสนุนการแข่งขันพาราลิมปิก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน พร้อมผลักดันการสนับสนุนกีฬาคนพิการในประเทศไทย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้รับการต่อยอดความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้สังกัดนักกีฬาทีมบริดจสโตนประเทศไทย Audi เผยโฉม อาร์ เอส คิว e-tron ใหม่ ซึ่งถูกพัฒนาสำหรับลงแข่งแรลลี่โดยเฉพาะ Audi อาร์ เอส คิว e-tron ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ที เอฟ เอส ไอ ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร พ่วงด้วยเทอร์โบชาร์จ ซึ่งมีหน้าที่ชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่แรงดันสูงโดยเฉพาะ สามารถรีดพละกำลังได้สูงสุด ห้าร้อย กิโลวัตต์ หรือประมาณ หกร้อยแปดสิบ แรงม้า ส่งผลให้ อาร์ เอส คิว e-tron สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา สี่จุดห้า วินาทีบนทางลูกรัง ขณะที่โครงสร้างแชสซีทำจากเหล็กกล้า หุ้มด้วยโครงสร้างตัวถังที่ทำมาจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ มาพร้อมช่วงล่างอิสระแบบ Double Wishbone ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง วางอยู่บนล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ที่รัดด้วยยางออฟโรดจาก บี เอฟ Goodrich ขนาด สามสิบเจ็ด นิ้ว โดยรถแข่งแรลลี่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าคันนี้ ทาง Audi เตรียมพร้อมเพื่อลงแข่งในรายการการแข่งขันดาก้าแรลลี่ครั้งต่อไป จะมีขึ้นในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ วอลโว่คาร์ประเทศไทย พัฒนาการดำเนินงานสู่ระบบดิจิทัล ให้ตอบรับกับพฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง เตรียมเปิดศูนย์บริการลูกค้าระบบดิจิทัลครบวงจร Volvo Customer Relation Center หรือ ซี อาร์ ซี ที่จะเปลี่ยนโฉมใหม่ ศูนย์บริการลูกค้าแบบเดิม สู่การเป็นศูนย์ข้อมูลกลาง และการประสานงานผ่านเครือข่ายดิจิทัลทุกช่องทาง รองรับทั้งการจำหน่ายรถยนต์ Volvo พลังงานไฟฟ้า หรือ Pure Electric ผ่านทางเว็บไซต์ รวมถึงการทำธุรกรรมทั้งก่อนและหลังการขาย ไปจนถึงการรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน และประสานให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชัน Volvo Car App และสัญญาณ เอส โอ เอส อัตโนมัติจากรถยนต์ เพื่อเพิ่มความอุ่นใจ เสมือนมีผู้ดูแลความปลอดภัยแก่ลูกค้าในทุกเส้นทาง และตลอดอายุการใช้งานรถยนต์ Volvo
เป็นยังไงกันบ้างฮะและนั่นก็คือเรื่องราวความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะในแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเรานะครับที่ผ่านมานะครับ
โอ้โฮ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆที่เรานำมาฝากกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของฮุนไดเรื่องราวของรถเปิดตัวใหม่ของฮุนไดนะฮะอย่างในตัวของฮุนไดซาเลียแล้วก็
Hyundai อา ครับ
เรื่องราวการแข่งขันออฟโรดแปลกๆในต่างประเทศ
การแข่งขัน โอ้ที่เขาเรียกว่าสนุกมาก
นะครับก็
ท่านผู้ชมฮะ
ครับนำมาฝากกันใช่
อย่างที่บอกสนุกนะ
สนุก
ดูเดือด
ดูเดือดนะครับ
และที่สำคัญนะท่านผู้ชมฮะถ้าอยากติดตามข้อมูลข่าวสารออฟโรดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับได้ที่เพจ ซี แม็ก Car ครับรวมถึงเพจของ Off Road Trophy ครับและที่สำคัญนะฮะอยากอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถยนต์นะฮะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม ครับรวมถึงฝากอีกหนึ่งรายการครับกับ Auto Jam Holiday ครับทางช่อง เก้า เอ็ม คอร์ด เอช ดี ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะฮะที่รายการ Off Road Trophy Weekend นำมาฝากกันในครั้งนี้นะ
ครับ ครับผม
ครั้งหน้านะฮะวันหยุดนะครับตฤกษ์ครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมและคุณตูนหมดเวลาแล้วครับต้องลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ